กูหนวกหู เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทิดดำ ความทะเยอทะยานที่อัดแน่นอยู่ในอกของเขาไม่เคยหยุดนิ่ง และเงินทองคือเป้าหมายเดียวที่เขาต้องการจะไปให้ถึง เพื่อยกระดับฐานะของตัวเอง ให้พ้นจากความเป็นทิดและกลายเป็นเสี่ยอย่างที่ใจหวัง ทิดดำเป็นชายวัยกลางคนที่มีความหงุดหงิดง่าย เขาเชื่อมั่นในอำนาจของเครื่องจักรและเงินตรามากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องเล่าโบราณใดๆทั้งสิ้น เขามีภาระที่หนักอึ้งอยู่บนบ่า นั่นคือค่าเทอมลูกสาวคนเดียวที่กำลังจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ และที่สำคัญที่สุดคือหนี้ก้อนใหญ่ที่เขาใช้ซื้อรถเกี่ยวคันนี้มา เจ้าหนี้ได้ให้โอกาสสุดท้ายแก่เขาแล้ว หากงานเกี่ยวข้าวทุ่งใหญ่ผืนนี้ไม่เสร็จตามกำหนด รถเกี่ยวคันนี้ซึ่งเป็นความหวังเดียวของครอบครัวก็จะถูกยึดไปทันที ความกดดันและเป้าหมายเดียวที่เขาต้องการจะไปให้ถึง ก็คือการทำเงินให้ได้มากมากที่สุดอย่างรวดเร็วเร็วที่สุด และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจลงนามในสัญญารับเหมาเกี่ยวข้าวทุ่งใหญ่ผืนงาม ในราคาที่งามจนน่าพอใจ สัญญานี้เป็นเหมือนตั๋วที่จะพาเขาก้าวข้ามความจนไปสู่ความมั่งคั่งอย่างที่วาดฝันไว้ ทุ่งนานับร้อยไร่ที่ทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตา เป็นสีทองอร่ามที่พร้อมจะถูกเปลี่ยนเป็นธนบัตรกองโต แต่ก่อนที่เขาจะสตาร์ทเครื่องจักรขนาดมหึมาลงสู่ผืนนา ยายบัว หญิงชรา ผู้ซึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลาและเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ในความทรงจำก็ได้เดินเข้ามาหาด้วยท่าทีเป็นกังวล ยายบัวเป็นคนในพื้นที่ที่รู้เรื่องราวของทุ่งนี้ดีที่สุด ทิดดำเอ๋ย ทิดจะต้องระวังนะลูก ทุ่งนี้มันกว้างใหญ่จริง แต่ทิดต้องระวัง เสียงแหบพร่าของยายบัวเอ่ยเตือน ทิดดำที่กำลังเร่งทำความสะอาดรถเกี่ยวคันใหญ่สีส้มเหลืองที่เพิ่งผ่อนมาหมาดหมาดชะงักมือไปครู่หนึ่ง แล้วหันมามองยายบัวด้วยสีหน้ารำคาญ ระวังอะไรครับยายบัว ข้าวก็เหลืองอารามขนาดนี้ ไม่มีอะไรต้องระวังหรอกมั้งครับ ผมต้องรีบทำเงินไปจ่ายค่าเทอมลูก และก็ไถ่รถของผมคืนมา ทิดดำตอบกลับยังไม่ใส่ใจ เสียงของเขามีความเครียดและความเร่งรีบอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่ควาย แต่เป็นที่ตรงนั้น
ยายบัวชี้ไปยังเนินดินเล็กๆ ที่อยู่ลึกเข้าไปกลางทุ่ง เนินดินที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ แต่มีความเก่าแก่และความขลังบางอย่างแฝงอยู่ เนินดินคนตาย ทิดจำไว้ให้ดี ตรงนั้นมันเป็นที่พักของคนเก่าคนแก่เขา ทิดจะเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวไปเถอะ แต่อย่าได้เข้าไปใกล้ อย่าได้รบกวนความสงบของเขาเลยนะลูก ยายบัวย้ำเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง ราวกับจะขอร้อง ทิดดำหัวเราะออกมาอย่างขบขัน เสียงหัวเราะดังแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ที่เขากำลังตรวจเช็คสภาพอยู่ โธ่ยายบัวครับ นี่มันสมัยไหนแล้วครับ ยุคนี้เขาใช้เครื่องจักรทำงานกันแล้วครับ ผมเชื่อในเงิน เชื่อในเครื่องจักรที่ผมหามาเพื่ออนาคตของลูกสาวผม ผมไม่ได้เชื่อในเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้แบบนั้นหรอกครับ เขาพูดพลางยักไหล่ด้วยความไม่แยแส แล้วเขาก็กระโดดขึ้นไปบนที่นั่งคนขับของรถเกี่ยว ยื่นมือออกไปบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่คำรามดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งทุ่งนา เสียงที่เปรียบเสมือนการประกาศความจำเป็นที่ต้องทำเพื่อปากท้องที่กำลังจะบดขยี้ความเชื่อเก่าๆให้ราบคาบ ยายบัวกลับบ้านเถอะครับ ดึกแล้วผมต้องรีบทำเงิน ทิดดำตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ ยายบัวได้แต่ยืนมองด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานกันระหว่างความสงสารและความกังวล เธอพยายามเตือนแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล เธอเห็นเพียงความกดดันที่ฉาบฉวยอยู่บนใบหน้าของทิดดำที่กำลังเร่งเครื่องรถเกี่ยวคันยักษ์ให้เคลื่อนตัวลงทุ่งไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยว่าเครื่องจักรกลสมัยใหม่ที่เขาเชื่อมั่นนั้นกำลังนำพาเขาไปสู่ความขัดแย้งกับอำนาจลึกลับที่รอคอยการลงโทษอยู่ เงียบๆใกล้กับเนินดินเล็กๆที่ถูกเรียกว่าเนินดินคนตาย ทิดดำมั่นใจในอำนาจของตนเองและเครื่องจักร เขาเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดจะมาหยุดยั้งความรวยและการปลดหนี้ของเขาได้ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา เขาคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตนเอง และความเชื่อโบราณที่ยายบัวพูดถึงนั้น มันก็เป็นเพียงเรื่องไร้สาระของคนแก่ที่ยึดติดกับอดีตเท่านั้นเอง เวลาล่วงเลยไปจนเกือบจะ4 ทุ่มตรง ทิดดำยังคงทำงานอย่างบ้าคลั่ง ภายใต้แสงไฟสีส้มเหลืองของรถเกี่ยวที่สาดส่องไปทั่วทุ่ง เขาเหลืออีกไม่มาก มากจนถึงจุดที่ยายบัวเคยเตือนไว้ นั่นคือบริเวณที่อยู่ใกล้กับเนินดินคนตาย ความเหนื่อยล้าเริ่มกัดกินร่างกายของทิดดำ แต่ในใจเขากลับรู้สึกตื่นเต้นกับตัวเลขเงินที่จะได้ในตอนเช้า เขาเร่งเครื่องยนต์ให้ดังขึ้นอีกเล็กน้อย เพื่อขับไล่ความง่วงงุนออกไป แต่ทันใดนั้นเอง เหตุการณ์ผิดปกติที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนก็เกิดขึ้น ตึง โครม รถเกี่ยวขนาดใหญ่ที่หนักอึ้งเกิดอาการสะดุดอย่างรุนแรง พวงมาลัยสั่นสะท้านในมือของทิดดำจนเกือบหลุดมือ มันรุนแรงเหมือนกับว่าเขาขับรถไปชนเข้ากับก้อนหินขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ทิดดำสบถออกมาด้วยความหงุดหงิด เขารีบเหยียบเบรกและดับเครื่องยนต์ทันที ความเงียบเข้าปกคลุมทุ่งนาอย่างรวดเร็ว ทิดดำลงจากรถเกี่ยวด้วยความโมโห เขาเดินสำรวจบริเวณที่รถเพิ่งสะดุดอย่างละเอียด แต่เขากลับไม่พบอะไรเลย ไม่มีร่องรอยของก้อนหินขนาดใหญ่ ไม่มีตอไม้ ไม่มีอะไรที่ควรจะทำให้รถเกี่ยวที่แข็งแกร่งขนาดนี้ถึงกับสะดุดจนสั่นไปทั้งคัน ในขณะที่เขากำลังยืนงุนงงและสับสนอยู่นั้นเอง เสียงหวีดแหลมเบาๆ ก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง มันเป็นเสียงที่เหมือนกับการเป่าลมผ่านช่องแคบๆ แต่มีความแหลมคมที่บาดลึกเข้าไปในแก้วหู เสียงนั้นดังแวบเดียวแล้วก็หายไป ราวกับเป็นเพียงภาพลวงตา ทิดดำยืนนิ่ง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารีบขึ้นไปบนรถเกี่ยว สตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้ง และพยายามทำงานต่อ แต่ความหงุดหงิดและความสงสัยก็ยังคงเกาะกินอยู่ในใจ จนทำให้เขาทำงานได้ไม่ราบรื่น ในที่สุดด้วยความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวัน ทิดดำจึงตัดสินใจจอดรถเกี่ยวไว้ใกล้ๆกับกระท่อมปลายนาเก่าๆ เขาดึงผ้าร่มผืนบางๆ ออกมาจากกระเป๋า แล้วทิ้งตัวลงนอนบนแคร่ไม้ไผ่ที่แข็งกระด้าง ความเหนื่อยทำให้เขาหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ความฝันที่เขากำลังจะเจอในคืนนี้ มันไม่ใช่ความฝันธรรมดาธรรมดา ทิดดำรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังล่องลอยอยู่ในความเงียบที่หนาวเย็นและมืดมิด ในความฝันนั้นเขาเห็นเงาของชายชราคนหนึ่ง เงาที่ดูสูงใหญ่และผอมแห้งจนเหลือแต่กระดูก ชายชราคนนั้นยืนอยู่ข้างๆเขาในความมืด ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ดวงตาที่ว่างเปล่าจ้องมองมาที่ทิดดำอย่างไม่เป็นมิตร แล้วชายชราคนนั้นก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ทิดดำจนแก้มของเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบ ก่อนที่เสียงกระซิบที่แหบพร่าและเบาจนแทบไม่ได้ยิน จะดังขึ้นที่ข้างหูของทิดดำ กูหนวกหู
คำพูดนั้นเบามากๆ แต่กลับดังก้องอยู่ในสมองของทิดดำราวกับฟ้าร้อง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโกรธแค้น และการร้องขออย่างสิ้นหวัง ทิดดำสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยอาการหอบหายใจอย่างแรง เหงื่อแตกพลั่กไปทั้งตัว หัวใจเต้นรัวเหมือนกลอง เขารีบลุกขึ้นนั่ง กวาดสายตาไปรอบกระท่อม แต่ก็ไม่พบอะไรเลย มีเพียงความมืดและความเงียบของยามวิกาลเท่านั้น แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ เขารู้สึกว่าหูข้างซ้ายของเขามีอาการอื้อ เหมือนมีอะไรมาอุดไว้ ทำให้เสียงต่างๆรอบตัวฟังดูไกลและเบาลงไป ทิดดำยกมือขึ้นมาปิดหูข้างนั้น แล้วส่ายศีรษะอย่างแรงเพื่อไล่อาการอื้อออกไป ความสงสัยได้เริ่มเข้าโจมตีจิตใจของทิดดำแล้ว ขณะเดียวกันความกลัวก็เริ่มแทรกซึมเข้ามาอย่างช้าๆ แต่ทิดดำก็ยังคงยึดมั่นในเหตุผลของตัวเอง เขาพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้กับอาการหูอื้อและสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเหนื่อยล้าและแรงกดดันจากการทำงานเท่านั้น ทิดดำตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ด้วยอาการหูอื้อที่ยังไม่หายสนิท เขาพยายามไม่ใส่ใจอาการนี้ เขาตัดสินใจว่าเขาจะต้องทำงานให้เสร็จโดยเร็วๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาจะต้องพิสูจน์ให้ความกลัวและวิญญาณใดๆ ก็ตามที่เขาคิดไปเอง ได้รับรู้ว่าเงินและความก้าวหน้าของเขาคือของจริง อาการหูอื้อไม่ได้ทำให้ความหงุดหงิดของเขาลดลงเลย มันยิ่งทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นไปอีก ที่ร่างกายของเขากำลังไม่เป็นใจ ทิดดำเดินกลับไปที่เนินดินคนตายที่ยายบัวเคยเตือนไว้ เขาจุดธูปขอโทษแบบลวกๆ เพียง3 ดอก ตั้งใจทำแบบขอไปที เอาถ้ามีจริงก็ขอโทษแล้วกันนะครับ ผมต้องทำงานหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เรื่องทำมาหากินมันรอไม่ได้หรอกนะครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย จากนั้นเขาก็รีบกลับขึ้นไปบนรถเกี่ยว สตาร์ทเครื่องยนต์ และมองไปที่นาฬิกา ตอนนี้เป็นเวลาตี 2ตรง เขากลับมาทำงานในเวลาที่วิญญาณกำลังออกหากินด้วยความโมโหและท้าทาย เขาตัดสินใจเร่งเครื่องยนต์ของรถเกี่ยวให้ดังสุดกำลังเท่าที่มันจะทำได้ เสียงเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่คำรามก้องไปทั่วทั้งทุ่งนาในยามค่ำคืน เสียงที่ทุ้มและหนักแน่นนั้นถูกตั้งใจให้เป็นเสียงของการท้าทาย เป็นการประกาศสงครามกับความเงียบและความเชื่อเก่าๆที่เขาไม่เคยเคารพ แต่ในคืนนั้นเอง ยายบัวซึ่งยังไม่หลับเพราะเป็นกังวลเรื่องทิดดำก็มองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นแสงไฟสีส้มเหลืองจากรถเกี่ยวของทิดดำสาดส่องอยู่กลางทุ่งในเวลาตี 2ยายบัวรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เธอรีบวิ่งออกไปจากกระท่อมปลายนา พยายามตะโกนห้ามทิดดำ แต่เสียงเครื่องยนต์ที่ทิดดำเร่งให้ดังสุดกำลังนั้น ได้กลบเสียงของยายบัวจนหมดสิ้น ยายบัวทำได้เพียงยืนอยู่ตรงคันนาด้วยความรู้สึกสิ้นหวังในฐานะพยานเพียงคนเดียวที่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น รถเกี่ยวพุ่งทะยานเข้าไปในทุ่งนาอีกครั้ง ใบมีดกวาดเกี่ยวรวงข้าวสีทองอย่างบ้าคลั่ง ทิดดำตั้งใจจะเกี่ยวให้ถึงเนินดินคนตาย และผ่านมันไปให้เร็วๆที่สุด เขากดคันเร่งสุดเท้า และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของจุดพีคที่แท้จริง ทันใดนั้นก่อนที่รถจะถึงเนินดินเพียงไม่กี่เมตร เครื่องยนต์ของรถเกี่ยวก็ดับลงเองอย่างฉับพลัน ราวกับมีใครมาบิดกุญแจ ทิดดำตกใจสุดขีด
เขากำลังจะสตาร์ทเครื่องยนต์ซ้ำ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงที่ผิดปกติ เสียงเหมือนมีใครตะโกนคำว่า หนวกหู ดังออกมาจากความมืดในทุ่งใกล้เนินดิน แต่ไม่ใช่เสียงตะโกนของคน มันเป็นเสียงที่เหมือนถูกบีบอัดและแหลมสูงจนน่าขนลุก ทิดดำตัวแข็งทื่ออยู่บนที่นั่งคนขับ เมื่อเขาพยายามจะบิดกุญแจสตาร์ทอีกครั้ง เสียงหวีดแหลมสูงที่เขาเคยได้ยินเพียงแวบเดียวเมื่อคืนก่อน ก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ได้ดังขึ้นจากภายนอก มันดังขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงในหัวของเขาทันที เสียงนั้นแหลมคมจนบาดลึกเข้าไปในแก้วหู มันดังขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงที่ปวดแก้วหูอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน มันดังจนทิดดำรู้สึกเหมือนสมองของเขากำลังจะระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ มันคือการโจมตีทางโสตประสาทโดยตรง มันคือการทรมานที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ทิดดำร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มือของเขายกขึ้นมาปิดหูทั้งสองข้างอย่างอัตโนมัติ ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความทรมาน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด รถเกี่ยวหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงหวีดแหลมยังคงดังรุนแรงและทวีความบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆ มันดังจนเขาแทบจะควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ ทิดดำรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบอัดด้วยแรงกดดันทางเสียงที่มองไม่เห็น ไม่ หยุดนะ ได้โปรด หยุด ทิดดำกรีดร้องออกมา แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปในเสียงหวีดแหลมที่ดังอยู่ในหัวของเขาเอง
ภาพของเงาชายชราหูหนวกผุดขึ้นมาในความทรงจำของเขาอย่างรวดเร็ว เขาเข้าใจแล้ว นี่คือการลงโทษ นี่คือสิ่งที่วิญญาณต้องการให้เขารับรู้ถึงความทรมานที่ถูกรบกวนความสงบสุข ทิดดำตระหนักได้ในเสี้ยววินาทีนั้นว่า ความโลภของเขานำมาซึ่งความวิบัติ ความกลัวสุดขีดได้เข้าครอบงำจิตใจของทิดดำอย่างสมบูรณ์ เขาปล่อยมือจากพวงมาลัยรถเกี่ยว แล้วทิ้งตัวลงกับพื้นห้องคนขับด้วยความเจ็บปวด เขาไม่สามารถทนต่อการโจมตีทางโสตประสาทที่บ้าคลั่งนี้ได้อีกต่อไป ทิดดำพยายามตะเกียกตะกายเปิดประตูรถเกี่ยวออกมาอย่างทุลักทุเล เขาวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต เขาวิ่งไปตามคันนาที่มืดมิดด้วยความเร็วที่ไม่เคยทำได้มาก่อนในชีวิต เขาวิ่งหนีเสียงที่กำลังทำลายเขาจากภายใน ทิดดำวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งแสงไฟจากกระท่อมของยายบัวปรากฏขึ้นอยู่เบื้องหน้า เมื่อไปถึงบ้านยายบัว ทิดดำพังประตูเข้าไปในสภาพที่เสื้อผ้าเปื้อนดิน หน้าตาตื่นตระหนก ใบหน้าซีดเผือดราวกับศพ เขาทรุดตัวลงกับพื้นไม้กระดานด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว ยายบัว ยายบัวช่วยผมด้วย ทิดดำพูดด้วยเสียงแหบแห้งและสั่นเทา ยายบัวรีบเข้าประคองร่างที่อ่อนปวกเปียกของทิดดำ เธอบอกว่าเธอเห็นไฟรถเกี่ยวดับอยู่กลางทุ่ง และพยายามวิ่งไปหาแล้วแต่ไม่ทัน ทิดดำเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างบ้าคลั่ง น้ำเสียงของเขาสลับระหว่างความหวาดกลัว ความเจ็บปวดและความรู้สึกผิด ยายบัวมองทิดดำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร เธอเดินไปนั่งลงตรงหน้าทิดดำแล้วจับมือของเขาไว้ ฉันบอกแล้วไงทิดเอ๋ย ยายบัวพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เนินดินตรงนั้นมันเป็นที่พักผ่อนของปู่หนวก ปู่หนวกน่ะ เขาเป็นชายชราที่อาศัยอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว เขาชอบความสงบและไม่ชอบเสียงดังอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่เสียงรถเกี่ยวของทิดมันคือการทำลายความสงบนั้นทั้งหมด ยายบัวหยุดพูดไปครู่หนึ่ง แล้วมองลึกเข้าไปในดวงตาของทิดดำ ในขณะที่ยายบัวกำลังพูดถึงความทุกข์ทรมานของปู่หนวกอยู่นั้น ทิดดำก็เริ่มรู้สึกถึงอาการผิดปกติที่หูของเขาอีกครั้ง คราวนี้มันเป็นอาการปวดที่รุนแรงจนทนไม่ไหว ทิดดำยกมือขึ้นมาปิดหูทั้งสองข้าง ไม่ ยายบัว มันยังดังอยู่ มันไม่หยุดเลย ยายบัวตกใจเมื่อเห็นของเหลวสีแดงเข้ม เริ่มไหลซึมออกมาจากหูของทิดดำทั้งสองข้างอย่างช้าๆ มันเป็นเลือดที่ไหลออกมาจากภายใน ทิดดำเลือดไหลต้องไปหาหมอ ยายบัวร้องออกมาด้วยความตกใจ
ทิดดำส่ายหน้าอย่างอ่อนแรง เขาไม่ได้ถูกทำร้ายทางกาย แต่เขากำลังถูกสาป การลงโทษของวิญญาณได้มาถึงแล้วอย่างสมบูรณ์
มันสายไปแล้วยายบัว ผมได้ยินแต่เสียงกระซิบ หนวกหู หนวกหู ทิดดำพึมพำด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ร่างกายของเขาทรุดฮวบลงไปกับพื้น แก้วหูของเขาแตกเสียหายอย่างรุนแรงจากแรงกดดันทางเสียงที่มองไม่เห็นนั้น ทิดดำล้มลงไปในสภาพที่ตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวครั้งสุดท้าย ก่อนที่โลกทั้งใบของเขาจะตกอยู่ในความเงียบที่สมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้ยินเสียงใดๆอีกเลย ทิดดำได้กลายเป็นคนหูหนวกโดยสมบูรณ์แล้ว เขาถูกสาปให้รับรู้ถึงความทรมานที่ปู่หนวกต้องทนทุกข์กับเสียงดังตลอดชีวิต หลายวันต่อมา ทิดดำได้รับการรักษาจนพ้นขีดอันตราย แต่เขาก็ไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว เขากลายเป็นคนหูหนวก และถูกผู้คนในหมู่บ้านมองว่าเป็นคนบ้า เขากลับมาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยการนั่งมองทุ่งนาที่ว่างเปล่า ทุ่งนาที่เขาเคยมองเห็นเป็นกองเงินกองทอง ตอนนี้เหลือเพียงความเวิ้งว่างและความเงียบสงบที่น่ากลัว ความเงียบที่เขาเคยเหยียบย่ำเมื่อตอนที่เขาเร่งเครื่องยนต์ท้าทายวิญญาณ วันนี้ความเงียบนั้นได้กลายเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น ขังเขาไว้ชั่วชีวิต ภายนอกของทิดดำดูสงบแล้ว เขาไม่ต้องทนทุกข์กับเสียงใดๆในโลกอีกต่อไป แต่ภายในจิตใจของเขากลับไม่จบ ทิดดำไม่เคยได้ยินเสียงใดๆอีกเลยจากโลกภายนอก ทุกอย่างเงียบสงบราวกับถูกกดด้วยสุญญากาศ มีเพียงเสียงเดียวเท่านั้นที่ดังชัดเจนและไม่เคยหยุดหย่อนในห้วงความคิดของเขาเอง มันเป็นเสียงกระซิบที่แหบพร่า เสียงกระซิบที่ทิดดำจำได้อย่างแม่นยำ หนวกหู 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 เสียงนั้นดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวของเขาตลอดทั้งวันทั้งคืน เสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากตัวเขาเอง มันคือการลงโทษที่ไม่มีวันสิ้นสุดของวิญญาณผู้ที่ถูกรบกวนความสงบ เขาถูกสาปให้ต้องทนฟังเสียงนั้นไปชั่วชีวิต และในคืนนั้นเอง รถเกี่ยวคันเดิมที่ถูกทิ้งไว้กลางทุ่งนา ที่ถูกความโลภและความบ้าคลั่งของทิดดำทิ้งไว้โดยไม่มีใครไปแตะต้องเลยแม้แต่น้อย ไฟหน้าสีส้มเหลืองก็สว่างขึ้นมาเองอย่างช้าๆ แสงไฟนั้นสาดส่องไปทั่วทุ่งนาสีทองที่ยังคงมีรวงข้าวเหลืออยู่เป็นหย่อมๆ คนในหมู่บ้านเล่าขานกันว่า คืนใดที่มีคนสตาร์ทรถเกี่ยวตอนตี 2 จะได้ยินเสียงกระซิบคำเดียวที่ดังแผ่วเบาจากในทุ่งว่า หนวกหู ไม่ใช่ผีที่มาหลอกหลอน แต่เป็นคำสาปของความเงียบที่ยังคงทำงานอยู่ และพร้อมที่จะลงโทษใครก็ตามที่กล้ามาทำลายมัน ข้อคิดจากเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความโลภมักปิดบังสายตาและหัวใจของมนุษย์ทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบตัว ทั้งสิ่งที่จับต้องได้และสิ่งที่มองไม่เห็น ความทะเยอทะยานที่คาดขอบเขตและไม่เคารพผู้อื่น โดยเฉพาะเมื่อมันล่วงละเมิดความเชื่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ย่อมนำพาหายนะที่ร้ายแรงเกินกว่าจะชดใช้ได้ด้วยทรัพย์สินหรืออำนาจใด ๆ มนุษย์มักเข้าใจความสำคัญของสิ่งที่สูญเสียไป ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นหายไปจากชีวิตอย่างไม่มีวันหวนกลับ สิ่งที่ไม่ควรนำไปทำโดยเด็ดขาดคือ อย่านำความทะเยอทะยานส่วนตัวไปเหยียบย่ำความสงบสุขของผู้อื่น อย่าลบหลู่สิ่งที่คนในท้องถิ่นเคารพบูชา และอย่าใช้เงินหรืออำนาจเป็นเครื่องบังหน้าความผิด เพราะอำนาจที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในมือ แต่คือความเข้าใจในกฎแห่งกรรม และความเคารพในสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ หากท่านมีเรื่องราวดีๆ ที่อยากให้ทางทีมงานนำเสนอ หรือมีข้อแนะนำเพิ่มเติม สามารถส่งมาได้ทางช่องคอมเมนต์ เราพร้อมรับฟังทุกความเห็นของท่าน ทิดดำได้ยินเสียงใดๆ จากโลกภายนอกอีกเลย แต่ในความเงียบงันนั้นกลับมีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในห้วงความคิดของเขา เสียงกระซิบที่มาจากรถเกี่ยวคันนั้น เสียงที่เอื้อนเอ่ยเบาๆ ว่า หนวกหู แล้วใครกันที่เป็นคนสตาร์ทรถเกี่ยวคันนั้นในค่ำคืนนี้
กูหนวกหู